ครับรายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับนะย้ำอีกทีหนึ่งน้องยิ่งออมนะวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบห้าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับรายการแหลงข่าวชาวใต้ก็เราเราจอนสั้นไปอยู่ที่ท่าฉางกันนะ
ค่ะ สั้นจรน่านะ
อ่าขอบคุณครับ <laughs> สั้นจอนนะครับไปจัดรายการสดที่ว่าการอำเภอท่าฉางนะครับศาลาประชาคมนะ
ค่ะ
อ่าพบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวทสั้นจอนกลุ่มประชาสัมพันธ์จับมือกับท่าฉางเราไปอย่างที่นั่นนะ
ค่ะ
ไปเล่คอนเสิร์ตกันมีคอนเสิร์ตกันนะของกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีและออกหน่วยบริการมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธิตการทำผัดไทยขนมจังเนี่ย
อืม อืม
ขนมกรุบนะครับแล้วก็น้ำตาลนูดเนี่ยโอ้มากมายเลยครับน้ำมันเก้าเล็กน้ำมันไม่นะสินค้าโอท็อปสินค้าทงควาได้แล้วอ่ะวงดนตรีกองบินเจ็ดนี่ครับไม่ได้พบเพื่อนสวทมากมายนะครับไปกันนะครับแล้วก็ไปพบพิธีกรสองคนใช่ไหมจะยิ่งไม่จะมากกว่านี้นะอา
ค่ะ น้ำตาลโนด ค่ะ อ่ะมีเยอะวัน่นี้ค่ะ จะมีทีมพิธีกรทางห้องเอ่อสวทกัน แล้วก็ NBT เรากันนะคะพันพือๆไปเจอกันให้ได้นะ
อืม ครับ อ่านำโดยดรธีรพงษ์เพชรรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำหรับประจำพันธ์ที่ห้านะครับท่านสุกิจมีพลิงในอำเภอท่าฉางและก็ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับคุณทัศนียพรดวงแก้วนะครับไปเจอนะครับ NBT และสวทสั้นจรที่ท่าฉางวันศุกร์นี้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม